รู้แล้ว งานแต่งมิ้นท์ ณัฐวรา ทำไมไร้เงาดาราคนนี้ มิ้นท์ ณัฐวราเข้าสู่ประตูวิวาห์อย่างงดงามกับหวานใจนักธุรกิจไฮโซหยาง วิทวิทย์ ฟูจิตนิรันดร์เมื่อวันเสาร์ที่ 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติก และเต็มไปด้วยรอยยิ้มของครอบครัวและเพื่อนสนิทในวงการที่มาร่วมแสดงความยินดีอย่างคับคั่ง ล่าสุดนะคะ ฝ้ายนิชานันท์ก็ได้โพสต์แสดงความยินดีถึงสาวมิ้นท์แม้ว่าเธอไม่ได้ไปร่วมงาน แต่ก็ไม่พลาดที่จะร่วมยินดี โดยโพสต์ใน IG ส่วนตัวระบุข้อความว่า ดีใจกับทั้งคู่มากจริงๆ วันที่พี่อย่างฉันรอคอย มิ้นท์เป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว มิ้นท์ไม่เคยเหงาอีกเลยเมื่อเจอน้องชายคนนี้ และนางยิ้มมีความสุขมาตลอด รวมทั้งฉันที่เห็นแกมีความสุขในทุกครั้งที่เจอกัน ขอให้ทั้งคู่จับมือกัน ดูแลกันตลอดไป รักทั้งสองคนจ้า นี่ฉันรอคอยวันนี้มันนานเลยนะ แต่ถึงแม้ว่าวันจริงไปไม่ได้ หมอสั่งพักด้วยสภาพร่างกายของมนุษย์แม่ท้องตอนนี้ ไว้อัปเดตค่ะ ไว้เจอกันนะ Love you เรียกได้ว่าเป็นภาพที่สวยงามของทั้งความรักที่เริ่มต้นชีวิตคู่กับคุณมิ้นท์ ณัฐวรา และมิตรภาพอันงดงามของคุณฝ้ายนิชานันท์ที่พร้อมจะแสดงความยินดีอย่างสุดหัวใจ แม้จะต้องให้ความสำคัญกับสุขภาพและทารกในครรภ์เป็นอันดับแรกก็ตาม ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองข่าวดีด้วยนะคะ